เรากำลังไปกันที่ตลาดคนเดินอำเภอโพธาราม
จังหวัดอ่างทอง
เฮ้ย ราชบุรี
อ๋ออันนั้นโพธิ์ทอง
บรรยากาศดึกๆ มืดๆ ไปหาอะไรกินกันดีกว่า ของกินเยอะมากจ้า
ผมว่าจะซื้อไปฝากซะหน่อย แต่เสียดายไม่ได้กลับวันนี้
<laughs> ไม่ได้กินหรอกอย่างเงี้ย
ผมว่าจะซื้อไปฝากสักหน่อย
ลูกชิ้นปั้นสด อุ๊ย น่ากินมากเลยเธอ สาหร่ายวากาเมะทอด
ที่ตะไคร่น้ำทอด
<laughs> อร่อยมาก แล้วด้วย
ข้าวน่ากินร้านนู้น จะป้อนก็ป้อนสิ
ก็ดูอยู่อะ ทอดมันกุ้ง โอ้
ไม่หัวเทียนต้องอันนี้สิ
น้ำวุ้นลูกจากเหรอ น้ำวุ้นลูกจาก หวานกำลังดีไม่หวานมาก
อร่อย
ชื่นใจมาก
สดชื่นด้วยดูจะหมดแล้ว
ขวดละ10 บาทเอง
คุ้ม